สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะทุกคนเลยที่เข้ามาดู random ความรักความใจของที่ ลี่จะมาเปิดไพ่วันนี้เนาะ วันนี้เราจะแบบ เปิดไม่นานนะคะ เปิดไม่นาน แต่ไม่ใช่นี้ เพราะว่าอยากเปิดคู่กับ Oracle เนาะ วันนี้เราใช้สำรับไทย Rider Waite นะคะ แล้วก็ เปิดคู่กับ อ่าคาชานัน Oracle นะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาสับไพ่กัน แล้วก็มาอ่านไพ่เล่าเรื่องเนาะ คิดว่าทุกคนน่าจะชอบกันนะคะ สับให้ทุกคนเห็นเลยเนาะ ขอพลังงานครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ลี่เคารพและนับถือและลี่เพิ่งไหว้เสร็จด้วยนะคะ ขอให้ คนที่เข้ามาดูคลิปนี้เนาะ ก็ขอให้เป็นเป็นพลังงานตรงนะคะ แล้วก็สามารถที่จะนำไปปรับใช้ในชีวิตของทุกคนได้แต่ถ้าไม่ตรงต้องบอกก่อนว่าฟังเป็นแค่นิทานก็พอ อย่าแบบ ไปเครียดหรือไปซีเรียสอะไรนะคะนะ ช่วงนี้ถ้าใครบอกว่านานเหมือนเดิมนะคะ สคริปต์ข้ามผ่านไปได้เลย จะไม่ได้อ่านเยอะมากนะคะ ไม่ได้เยอะจริงๆนะ เพราะเดี๋ยวเราค่อยมาขยงขยายหรือแบบอะไรกับหน้าไพ่อีกทีหนึ่ง อ่ะ วันนี้ไม่ได้เห็นหน้านะคะ ไม่ไม่ได้แต่งหน้า <laughs> อ่ะ เออไพ่ก็อาจจะไม่ได้เยอะมาก แต่เราจะมาเปิดความสัมพันธ์ของคุณและเขาก่อน ถ้าตรงใช่แล้วไปต่อนะจ๊ะ ความสัมพันธ์คุณกับเขาเป็นยังไง ไหนขอ แม่หมอลี่ไปส่องจิตส่องใจพวกคุณดูซิว่า เป็นยังไง The Fool หกดาบ สี่เหรียญ อืม คนที่คออยู่ มีฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะคะ คอยประคับประคองในความสัมพันธ์นี้ ให้มันไปต่อได้อย่างดีที่สุดเนาะ อย่างที่แบบเขาเรียกว่า เอ่อ เห็นผู้หญิงที่ถือเหรียญ อันนี้ไหม เขาพยายามที่จะประคับประคองแบบเหมือนเสมือนลูกแก้วที่สำคัญสิ่งที่สำคัญน่ะ คนคนนี้เดินออกมาจากความสัมพันธ์นี้แล้วนะคะ เดินออกมาแบบไม่เต็มใจที่จะเดินออกมาด้วยซ้ำนะคะ แต่ก็ต้องจำใจที่จะเดินออกมา อืม มีเหตุการณ์ที่ทะเลาะกันนะคะ เออ ทำให้ อืม ความสัมพันธ์นี้มันไปต่อไม่ได้ ส่วนอีกคนนึงเนี่ย ที่ลี่มองเนี่ย เป็นความสัมพันธ์เนี่ย คือเป็นคน อ่า รักอิสระเนาะ เป็นคนที่ไม่ชอบผูกมัดตัวเอง ตอนนี้อยู่ใน ภาวะของการ เอ่อ พยายามหลั่นล้าแหละ แต่จริงๆลึกๆในใจอ่ะ ก็รู้สึกเครียดแล้วก็กังวล แล้วก็รู้สึกนึกถึงวันเวลาเก่าๆที่แบบ ใช้ชีวิตด้วยกัน เออ ถ้าใครตรงแล้วก็ไปต่อนะคะ พลังงานเนี่ย ก็อย่างที่บอกนะ ใครที่แบบเราติดตามช่องกันบ่อยๆ เพราะฉะนั้นถ้าการที่เรียกอธิษฐานแบบนี้หรืออะไรแบบเนี้ย พลังงานมันก็จะขึ้นมาประมาณนี้เนาะ นะคะ ก็เป็นเรื่องราวของพวกคุณนะคะ ที่เราจะอ่าน พลังงานฝั่งคุณเป็นยังไงบ้างเนี่ยขอดูหน่อยสิ เก้าถ้วย <coughs> ขออภัยค่ะ โอ้ย คุณออกเดินทางนะคะ ใช้ชีวิตอย่างสนุกสนาน บางคนเนี่ย พยายามเริ่มต้นธุรกิจใหม่ หรือมองหาธุรกิจช่องทางใหม่ที่สามารถที่จะ ทำได้นะ เออ หรืออะไรที่แบบสามารถที่จะ หาความสนุกสนานได้ บางคนเนี่ยไปเดินทางสายมูก็มีนะ ไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่แบบ เอ่อ เราเคารพและนับถือก็มีค่ะ เพื่อเป็นการขอพรขอกำลังใจให้กับตัวเองนะคะ เออ ต่อมาพลังงานฝั่งเขาค่ะ มาดูซิ เขาอะเป็นคนที่มีอีโก้เนาะ อย่างที่บอกไป นะคะ อีโก้แรงมากเวอร์นะ Emperor ขึ้นมา ในขณะเดียวกันเขาก็ทำตัวแบบว่าเหมือนกับไป หาในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองสิ่งที่เขาไปสนใจอะนะ ความโชคลาภความโชคดีที่เขาขยายอีกสักใบหนึ่ง แต่ลี่มองว่าตัวเขาเองอะค่ะ เอ่อไม่ได้แสดงความรู้สึกถึงเราขนาดนั้นเนาะ หรือแบบออกมาแบบออกหน้าออกตาว่าแบบคิดถึงหรือแบบรู้สึกห่วงหาทวินหาหรือแบบนึกถึงในอดีต คือภาพภาพหน้าออกมาก็คือแบบ ฉันก็ทำงานของฉัน ฉันก็มีชีวิตที่ดี ฉันก็แบบรู้สึกแฮปปี้ อ๋อแต่ภายในใจคือแบบ เสียความรู้สึกเสียใจ เหมือนกับไพ่ที่เมื่อกี้สี่เหรียญขึ้นมาเนาะที่ลี่บอกไปว่าภายนอกดูแฮปปี้แต่ภายในแหลกสลายนะคะ ใครจะรู้ใครจะเห็นเนาะเออ อย่างที่บอกไปก็ไม่แสดงออกมานะคะ แสดงฝั่ง ตรงข้ามในความรู้สึกตัวเองออกมาให้อีกฝ่ายหนึ่งได้เห็น เพราะฉะนั้นน่ะใครจะรู้เนาะว่า เขาเป็นยังไงนะคะ ต่อมาพลังงานฝั่งคุณค่ะ อืม การที่คุณนะคะออกมาจากในความสัมพันธ์นี้เพราะคุณรู้สึกว่าคุณทำงานหนักในความสัมพันธ์นี้มาก ไม่ว่าจะอะไรก็ตามคุณทุ่มเทในความสัมพันธ์นี้มาเสมอ แต่คุณทนไม่ไหวกับสิ่งที่เอ่อมันเกิดในเรื่องของ เขาอะทำตัว The Fool เนาะ ก็คือแบบ ไปโปรยเสน่ห์ให้คนนู้นคนนี้ ไม่ใช่ว่าคุณไม่รู้คุณรู้ค่ะ แต่คุณก็อดทนมานาน แล้วก็คุณรู้สึกว่า เก็บมันเอาไว้ อัดมันเอาไว้ จนวันหนึ่งอะค่ะ คุณเริ่มไม่ทน คุณเริ่มระเบิดออกมา คุณเริ่มที่จะแบบ จะเดินจากเขาไปอะเพราะจากหน้าไพ่คือถามว่ายังรู้สึกไหม รู้สึกแต่ขอออกไปแล้วสบายใจกว่า อืม อยู่ตรงนี้ไม่ไหวแล้วนะคะ ก็ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของความสัมพันธ์คาราคาซังของคนที่เหลือในความสัมพันธ์นี้ไปเองละกัน แต่ตัวฉันอะไม่เอาแล้วนะคะ มันมันมันเหนื่อยมาพอแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พลังงานฝั่งเขา อ่ะ ขออีกสักหนึ่งใบ จากไพ่ใบนี้ที่ขึ้นมานะคะ อัศวิน ดาบเนี่ยนะ นี่มองว่าตัวเขาอะ มันจะมีแบบหนึ่งที่เขารู้สึกว่าเขาเสียดาย หรือ หรือแบบ จริงๆคือพยายามใช้ชีวิตแบบ เหมือนไม่มีอะไร แต่คือในใจมันมีอะไร พอเขาตกตะกอนความคิดเขาได้แล้วเนี่ย ก็ เขาจะมาอย่างเร็วเลยนะ ถ้าสังเกตเนี่ยคือไฟเนาะ เนี่ยก็คือพลังงานของธาตุลม คือหมายถึงว่า เอ่อ พลังงานของการแบบ มาเร็วเค็มเร็วอะ เออ นึกออกปะ เออ เพราะฉะนั้นเนี่ย ลี่มองว่าตัวเขาอะ ถ้าเขารู้สึกว่าเขาเสียใจมากๆ แล้วเขาเก็บไม่ไหวแล้วอะ ความรู้สึกมันจะระเบิดออกมา เขาอะจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นี้นะ มาหาคุณ อืม คือแบบ มาแบบคุณไม่ทันตั้งตัว เออ แต่ก็ให้ระวังปัญหาเรื่องการปะทะคารมกันอีกรอบหนึ่งด้วยนะคะ เนาะ เพราะว่าจากหน้าไพ่แล้วอะ มัน มันมีทั้งความเสียใจ มันมีทั้งพลังงานของความที่แบบ ไม่ได้แบบนิ่งขนาดนั้นน่ะ อืม นะคะ เออ ต่อมาค่ะ เดี๋ยวมาดูซิว่าแล้วบทสรุปความสัมพันธ์ของคุณและเขามันจะเป็นยังไงต่อไป ขอดูหน่อยซิ ขอสามใบเลย เอ่อ คู่คุณมันเป็นแบบเหมือนคู่แบบคู่เวรคู่กรรมใดๆได้ได้เหมือนกันนะ ก็ มันมีทั้งรักทั้งแค้นเนาะก็อาจจะมีการฟาดงวงฟาดงาฟาดอะไรต่อกันแต่ว่าจริงๆแล้วอะค่ะสุดท้ายแล้วก็จะดูแลกันเนี่ยแหละหรือปกป้องกันเนี่ยแหละเนาะไม่ได้ปล่อยกันไปไหนขนาดนั้น แต่เพียงว่า เออเราต้องปลดปล่อยความรู้สึกในเรื่องของ เอ่อความรู้สึกที่มันแบบ มันชอกช้ำระกำซวงทั้งคู่อะ ให้ได้นะคะแล้วลี่มองว่ามันจะทำได้เพราะว่าไพ่ที่แบบ การกลับมาหรือการที่มันจะอยู่กันได้ยาวนานอ่ะมันเกิดขึ้นมาแล้วนะคะเนาะมันก็เป็นพลังงานประมาณนี้วันนี้ก็ขอเปิดเพียงสั้นๆก็พอค่ะนะแล้วก็เดี๋ยววัน พรุ่งนี้เราค่อยมาเปิดกันแบบยาวๆอีกทีหนึ่งนะคะวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครบสิบนาทีพอดีเลยไปละค่ะบ๊ายบาย